สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม วันนี้วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้อย่างที่เราเคยเล่าไปหลายคลิปแล้วว่าโดนไฟไหม้แล้วก็รังปลวก อันนี้ก็คือบริเวณรังปลวก นะครับ ก็จะขึ้นกับไม้ไผ่ว่าเราไปดูว่ารังปลวกนั้นมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ครับในว่าบริเวณรังปลวกครับ มัน มีแร่ชนิดไหนอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า บริเวณรังปลวกอย่างเงี้ย <coughs> ที่โดนทำลายไปแล้ว ที่โดนทำลายไปแล้วนะครับ ก็จะมีแร่พวกนี้อยู่ นะครับ จะมีแร่พวกนี้อยู่ก็คือ นี่ก็ก็คือเขาคึมนะครับชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เขาคึมอันนี้ก็คือ อันนี้ก็เขาคึมนะครับนี่เขาคึมแต่ส่วนข้างล่างนี่ก็ ก็จอมปลวกนะครับ แร่ปลวกนะครับ ก็จะมีแร่พวกนี้ชนิดนี้อยู่นะ นะครับ นี่อยู่ใต้รังปลวกนะครับ ก็จะมีกระจัดกระจายอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ นะครับ นี่คือบริเวณรังปลวกนะครับ ก็จะมีแร่พวกนี้อยู่ ใต้รังปลวกก็เยอะ ทีนี้เราไปดู ไปดูก้อนใหญ่ว่าหลังใหญ่กันนะ ก็นี่นะครับ ก้อนนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ นี่เราก็คือ คตปลวกรังปลวกนะครับ ให้ดูนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยครับรังปลวกจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยอีกก้อนหนึ่งเนี่ย ไอ้ที่ก้อนเนี้ย ก้อนนี้ก็เช่นเดียวกันก้อนแค่นี้ก็ออกไม่ได้นะครับมันติด ติดตรงนี้หมดนะครับ ติดลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ชมว่ามันเป็นสีอะไรนะครับ นะครับ นี่นะครับออกไม่ได้นะครับข้างในนี่ออกไม่ได้นะครับ ข้างในนี่หินนะครับเนี่ย ไม้ไผ่มันล้อมอยู่ออกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก้อนนี้ เรามาชมก้อนนี้กัน ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่นี่คตปลวกนะครับ นี่คตปลวกนะครับ นี่คตปลวกนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นเป็นปลวกนะครับ ชมนะฮะ เป็นปลวกนะครับ เป็น พญาจอมปลวกเพราะฉะนั้น เอ่อหิน ก้อนนี้ แล้วก็ก้อนนี้ก้อนนี้ออกไม่ได้เพราะว่าติด ติดคดเอไม้ไผ่อยู่ นะครับก้อนนี้ ออกไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้แล้วก็ ข้างใน ข้างในเนี่ยเนี่ยหิน ออกไม่ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นสายแร่เช่นเดียวกันเนี่ย ให้เป็นสายแร่เขาคึมคล้ายๆนะ แต่ว่ามันอยู่ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อันนี้ก็คือคตปลวกนะครับคตปลวกขาวแต่ที่เราอยู่นี่ที่เราได้มันนี่อันนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ เอ่อ ผมว่าปลวกนะครับ ผมว่าพญาปลวกเพราะฉะนั้นหิน ก้อนเนี้ย ผมไม่เอานะครับผมไม่เอาไปเพราะว่า เอ่อ มีสอง เขา เขาเฝ้าอยู่เราไม่เอา อันนี้ก็เหมือนกัน ถึงจะเป็นมีค่าก็จริง แต่เราก็ไม่เอาในเมื่อ ในเมื่อว่า เนี่ยสองอันเนี้ยเขาก็เตือนแล้วว่าอย่าเอาไป แต่ก้อนเนี้ย ไอ้อย่างเงี้ย เขาไม่ว่านะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ ฝากนะครับผม ก็ไม่เอานะครับก้อนนี้ผมกลับไว้ที่เดิมนะครับ ผมกลับไว้ที่เดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวว่ากันแต่ก้อนนี้เราไม่เอาให้เขาอยู่ นะครับเดี๋ยว ดินกบนะครับ เพื่อให้เขาอยู่แบบมีความสุขนะครับ เพื่อให้เขาอยากมีความสุขนะครับ แต่ก้อนนี้ไม่เป็นไร นะครับก้อนนี้เอาได้ไม่เป็นไรนะครับ คลิปนี้ เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับเชาวลิตสกุลศักดิ์นะครับ